รินทร์ค่ะ
ครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ ชลประทานสุรินทร์ครับ เร่งขุดลอกนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำครับ เก็บกักให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคของราษฎรในเขตเทศบาลตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี เทศบาลตำบลสนมนะครับ อำเภอสนม และพื้นที่โดยรอบ ซึ่งนายเศรษฐา ทวีสินครับ นายกรัฐมนตรีได้มีกำหนดลงพื้นที่อ่างห้วยแก้วจังหวัดสุรินทร์ เพื่อติดตามแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำของทางจังหวัดนะครับ รายละเอียดจะเป็นอะไรติดตามได้จากรายงานครับ
ในโอกาสที่นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีกำหนดลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ โดยภารกิจที่สำคัญคือติดตามการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำและแหล่งน้ำที่มีปริมาณน้ำให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคของราษฎร โดยจะลงพื้นที่ตามโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว อำเภอรัตนบุรี ที่มีสภาพตื้นเขิน ทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำ โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งชลประทานสุรินทร์ได้จัดทำโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว เพื่อเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่ สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วตั้งอยู่ที่บ้านผือใหญ่ หมู่ที่ 5 ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ห่างจากตัวอำเภอรัตนบุรี 3 กิโลเมตร อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2508 บนเนื้อที่เขตชลประทานจำนวน 3,645 ไร่ กินพื้นที่ครอบคลุม 2 ตำบล คือตำบลรัตนบุรี และตำบลหนองบัวบาน โดยสร้างกั้นลำห้วยแก้ว มีปริมาณน้ำเต็มความจุอ่างอยู่ที่ 5 ล้านลูกบาศก์เมตร ใช้ประโยชน์ในการเกษตรในพื้นที่ 3 อำเภอ คืออำเภอรัตนบุรี อำเภอสนม และอำเภอโนนนารายณ์ เป็นแหล่งน้ำดิบสำคัญเพื่อผลิตน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคอำเภอรัตนบุรี ให้กับเทศบาลตำบลรัตนบุรี เทศบาลตำบลสนม อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ และพื้นที่โดยรอบ ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วมีสภาพตื้นเขิน ทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำ โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง ดังนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ทางชลประทานสุรินทร์ได้จัดทำโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว เพื่อเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ำให้เพียงพอต่อการใช้อุปโภคบริโภคของราษฎรในเขตเทศบาลตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี เทศบาลตำบลสนม อำเภอสนม และพื้นที่โดยรอบ อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วนอกจากจะใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคด้านการเกษตรแล้ว ยังเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่มีวิวสวย ถึงแม้ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก แต่วิวธรรมชาติของที่นี่สวยไม่แพ้ที่ไหน มีถนนริมอ่าง ทิวทัศน์รอบอ่างเก็บน้ำมีความสวยงามตามธรรมชาติ เหมาะแก่การดูพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกดิน นอกจากนี้ยังเป็นเส้นทางเดินเล่น ถ่ายรูป วิ่ง และปั่นจักรยานออกกำลังกาย ซึ่งจะมีผู้คนทุกเพศทุกวัยเข้ามาขี่จักรยานออกกำลังกายกันอย่างสนุกสนาน และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของอำเภอรัตนบุรีอีกด้วย ประนน ไม้หอม ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ รายงาน